สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมากินร้าน Mikiya Wagyu Shabu Shabu นะครับผม ร้านนี้เขามีชื่อเสียงเรื่อง วากิวเนื้อวากิวที่แบบชุ่มฉ่ำมาก แล้วก็น้ำซุปที่แสนจะกลมกล่อม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวอะไรอยู่นี่ โอ้หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย หมดเกลี้ยงเลย นี่เลือกทำเองเลยร้านนี้ที่ดีที่สุดของร้านนี้ก็คือมีพริกด้วยมีพริกให้ด้วยมีกระเทียมให้ด้วยถูกใจเราเลย ร้านนี้เขาจะมีทั้งหมด4แบบให้เลือกนะครับผมมีเริ่มตั้งแต่ basic นี่เริ่มตั้งแต่ 45 เหรียญถ้าไม่มี member แล้วก็ 38 เหรียญถ้ามี member เพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงราคา 98 เหรียญ ได้ทุกอย่างเลยที่ต้องการ ถ้าเราเลือกไอ้ตัวนี้เนี่ย Silver Wagyu Set เราก็จะได้เลือกเมนูพิเศษ คนละ1อย่าง มีกุ้งหวาน มีโฟกา มีนิกิริ มี beef tartare แล้วก็นี่เป็น bone marrow นะฮะ ยังไม่พออันนี้ยังได้ seafood มาด้วยอีกหนึ่งเซตใหญ่ๆ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่ามันจะอลังการแค่ไหน ผักเติมฟรีไม่อั้นได้ดูเลย
เหมือนอยู่ในถาด
<laughs> มันลอยขึ้นมาเลย
อยู่ในถาดเลยอ่ะ
คือ Australian Wagyu Chuck Ribeye นี่คือของจริงนะนี่คือในรูปนะ นี่คือของจริงนะครับ ดูเนื้อดิเสียเนื้อ สีเนื้อน่ากินเวอร์ brisket จ้า อันนี้บางเฉียบ แต่ว่ามีไขมันแทรกเยอะมาก โอ้โห และตัวสุดท้ายของเราก็คือ อันนี้ ก็คือ shoulder มองมันคล้ายกันไปหมดเลยเนาะ อันนี้คล้ายกันไปหมดเลย น้ำซุปก่อนแนะนำน้ำซุปนิดนึง spicy miso และนี่ก็คือซุกี้ยากิ นิกิริวากิว อุ้ยเอาล่วง ไปฮะ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย เฮ้ยนุ่มเวอร์ เดี๋ยวนี้กินตอนมันไป กุ้งหวาน หวานสด อันนี้ มันบางมาก บางเห็นหน้าเลยเนี่ย เนื้อวันนี้มันบางมากแล้วก็จุ่มประมาณ10 วินาทีก็พอนะครับผมเพื่อจะได้ รสชาติที่อร่อยที่สุดนะฮะ ดูก่อน จิ้มกับ ไปฮะ ดีมาก นี่หมูเราต้มไปแล้ว แบบมีน้ำจิ้มแล้วนะ ควันยังร้อนฟูๆ
ขอบคุณมาก
อร่อยไปต่อครับจะ beef tartare นะครับ beef tartare หอม หอมครับหอมกลิ่นทรัฟเฟิลมาเลย นี่คือข้าวแกงกะหรี่เนื้อวากิวนะฮะ นี่
ไปเบรก
ดี อร่อย ข้าวเนื้อวากิว All you can eat สั่งได้เต็มที่ อะไร
เป็น เลีย
ชอบสุกประมาณนี้
ที่แบบ
แค่แบบ ปุ๊บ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 แค่นี้พอเลย
ใช่ไหม
ดู seafood ร้านนี้ดิคือเวอร์มาก
อะไรบอกไม่ไปแล้ว
อันนี้สำหรับเซตที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะสั่งได้เซตหนึ่งนะฮะ
ไม่แทน
แต่ว่าได้สำหรับ4คนก็คือ อันนี้เราเอาปลาออกไปด้วยปกติจะมีปลาแถมมาด้วย
มันออกสีใหม่ไงสีพี
อาบาโลนเป่าฮื้อจ้า
มันมาจริงๆ
มีเป่าฮื้อด้วยเด้อ
ใช่ยังไงเมื่อวานดีเลย
เมื่อวานก็ไป
ขอให้จำกัดใบปะคนละใบ
แต่ตรง
ใบ
หนุบหนับ
แถวบ้านเราจะคนเยอะแบบนี้ไหมวะ
กรุบกรุบมันก็เหมือนกินหอยอ่ะ
แต่ตรง Yeah, of course.
น่ารักนะ ก็คือซาลาเปาทอด
เอาไงดีเรากลับบ้านนะ
อันไหนอ่ะ
ฝากไว้ก่อน
เออ
เอาไว้ให้วันศุกร์
ฝากแล้วกันฝากแล้วกันนี้เอาไปใช้
ดีอร่อยอร่อย ของหวานจ้ะไอติม มีซาลาเปาไปกินแล้วยังมีนี่ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Mikiya Shabu House
เราเลี้ยงเจ้าของวันเกิดยังแบบ
เย้ พี่บ่าวเลี้ยงมื้อนี้ขอบคุณนะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
ขอให้คลิปปังๆ
ญ
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับผมให้คะแนนจ่อยให้คะแนนจ่อยชาบูมิกิย่าครับผมเท่าไหร่ครับ
10 10 10 10 10 10
10 out of 10
เนี่ยส่วนเจ้าของวันเกิดนะครับนั่นฮะ เจ็บจะตายแล้วครับไม่ไหวแล้วไปแล้วผม เจอกัน แม่
เธอกินดิบเหรอ
กินดีไหมแบบญี่ปุ่น
เธอเป็นปอบนะ
เป็นญี่ปุ่นไง